สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านเลย วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คือจ๋ามีแนวทางนะคะ มาฝากสำหรับเพื่อนๆที่ ถามถึงนะคะว่า ถามถึงเลขฝันของจ๋านะคะ กับพี่ชายแต่พี่ชายไม่ได้ฝันนะคะ แต่ว่าจ๋าฝันเนาะฝันเมื่อคืน มันจะเป็นวันโกนใช่ไหมเช้าเนี้ยมันเป็นวันพระนะคะ แล้วคราวนี้ความฝันของจ๋านะคะ เดี๋ยวจ๋าเล่าให้ฟังนะ มันก็เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้แหละ แล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวต้นสำสาใหญ่เนี้ย ทำไมนะคะจ๋าถึงจะมาเล่าความฝัน เพราะว่าเป็นเลขหางเดียวแล้วตัวจ๋าเองอ่ะจ๋าก็คือ พูดถึงนะคะว่าหนี้เยอะมากนะคะ แล้วคราวนี้ไอ้ความที่ว่าเราอยากได้โชคใช่ไหมจ๋าก็เลย พูดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่กลางนาหรือที่บ้านนะจ๋าก็เลยพูดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ ก็ภาวนานะคะ ขอให้ ได้โชคในงวดนี้ละกันนะคะ ตามความฝันเมื่อคืนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะจ๋าจะเล่าให้ฟัง สำหรับเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะอ่ะคืออย่างนี้นะคะ เมื่อวันก่อนนะก่อนวันโกนนั่นแหละ1วันนะคะ คราวนี้จ๋าก็ไปทำนาทำผักอยู่กลางนานั่นแหละ แล้วคราวนี้จ๋าก็เลย ไอ้ด้วยความที่เราก็โมโหนะก็ทั้งที่แบบว่า ทั้งฝนตกทั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจ๋าก็เลยบอกนะว่าไอ้ ด้วยความที่ จ๋าก็เลยพูดว่า ขอนะ ขอให้ลองมีโชคแบบใหญ่ๆสักครั้งเหอะอะไรอย่างเงี้ย คือขอให้เจ้าที่เจ้าทางมองเห็นบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ผู้หญิงเนาะ แล้วคราวเนี้ยเราก็หาเงินอยู่อย่างเงี้ยทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยขออ่ะพอขอเนาะก็พูดไปนะ แล้วคราวนี้ กลับมาบ้านนะคะ กลับมาบ้านก็เอาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไร <laughs> ก็เลยบอกว่าอ่ะ ในงวดนี้นะ เจ้าที่เจ้าทางอ่ะขอให้มองเห็นด้วยละกันนะคะ ขอให้ถูกหวยจังๆสักครั้งเหอะ ขอเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ด้วยความที่เราก็ใส่ฟีลลิ่งใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เล่าคราวเนี้ยหลังจากที่พูดวันนั้นอ่ะก็ไม่อะไรใช่ไหมพอมาเมื่อคืนมันเป็นวันโกนนะส่วนมากจ๋าจะชอบฝันวันโกนนะคะ แล้ววันโกนนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะ เล่าให้ฟังด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าต้นสำสาใหญ่ต้นเนี้ยนะ ใหญ่มากนะ ดู ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า มีลักษณะที่ใหญ่มากนะ คือตามความฝันนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ตามความฝันนะคะจ๋าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจ๋าภาวนาว่าถ้าฝันเป็นจริงนะ ถ้าฝันเป็นจริงขอให้ลูกมีโชคเลยละกันนะคะกับ FC ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คืออย่างนี้นะคะอันนี้น้ำขึ้นนะคะตอนนี้น้ำขึ้นแต่เมื่อวานน้ำไม่เยอะขนาดนี้นะแล้วจะ มาตงปลา เนี่ยตามที่จะไอ้นี่เนาะมาตงปลานะแล้วคราวนี้ไอ้เราก็ภาวนานะคะโอ้ยอยากมีโชคอยากมีโชคอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ไอ้บริเวณพื้นน้ำนี้นะมันจะไม่เป็นป่าเป็นอะไรต้นกอไผ่อะไรจะไม่มีนะแล้วคราวนี้ ตรงต้นสำสาต้นเนี้ยจะไม่ใช่ต้นไม้นะจะเป็นศาลนะคะในฝันนะจะเป็นศาลนะคะศาลขึ้น เสาเดียวตามศาลที่เอาไว้สำหรับเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ด้วยความที่ถ้าหากนะมีบุญวาสนาหรือว่าจะมีโชคจริงๆนะ จ๋าก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะแล้วคราวเนี้ย มีผู้หญิงคนนึงนะคะจะอยู่ในน้ำอ่ะน้ำมันในฝันน้ำไม่เยอะขนาดนี้นะน้ำจะแห้งเป็นขี้ตมแล้วแล้วคราวนี้จ๋าก็ฝันว่าจ๋าไปนั่งใต้ศาลอ่ะแล้วนั่งควัดปลาคือหาปลาขี้ตมอ่ะปลาในตมแล้วคราวนี้ผู้หญิงนะ ที่อยู่น้ำอ่ะกับพี่ชายนะคะก็หาปลากันอยู่เสร็จแล้วผู้หญิงอ่ะไปตามคลองไปฝั่งนู้นคือแถบเนี้ยจะไม่มีกอไผ่ไม่มีอะไรเลยนะแล้วคราวนี้จ๋าก็มานะจ๋าก็มาควัดอยู่ใช่ไหมแล้วคราวนี้จ๋าก็บอก แล้วเราจะมีโชคไหมอะไรอย่างเงี้ยในความนึกคิดของจ๋าในความไอ้นี่ของจ๋าเนาะ คราวนี้จ๋าก็บอกว่าอยากได้โชคนะอยากได้โชคอยากหมดหนี้หมดสินอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็จะไม่หมดหนี้หรอกนะแล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากได้มาก ใช่ไหมนะคะเขาถามในฝันนะอยากได้มากใช่ไหม จ๋าบอกว่าไม่มีใครไม่อยากได้โชคนะคะอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ พอพูดอย่างนั้นใช่ไหม ต้นทำสาต้นเนี้ยนะเป็นศาลนะคะแล้วเขาบอกว่าให้ซื้อไปเลย8228นะ200เลยอุ้ยเสียงบอมานะคะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะบ้านวังล่องนะคะหน้าบ้านจ๋าเองแหละแล้วคราวนี้นะคะ จ๋าก็ขอว่าที่บอกมานะคะ8228เนี่ยขอให้มีโชคนะจ๋าก็เลย นะคะขอให้ถูกละถูกงวดนี้นะคะ ว่าจะ ลุ้นสัก ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะสักถ้างบมี 1,000 ลอตเตอรี่ก็10ใบละกันอะไรอย่างนี้นะแต่เพื่อนๆก็น่าจะนะ <laughs> น่าจะแต่ว่าถ้าพูดถึงนะมันจะไม่เป็นในลักษณะแบบนี้เลยไม่ธรรมชาติขนาดนี้นะคะในฝันนะมันจะเป็นอีกแบบนึงจ๋าก็เลยบอกว่า แม่แบ่งปัน FC ดีกว่าบางท่านอาจจะบอกว่าพูดมากนะคะอยากให้ได้ฟังนะคะอยากให้ได้ฟังเรื่องราวความฝันนะกับตัวเลขนะคะ หลายท่านอาจจะบอกว่าจ๋ากินมากไป <laughs> แล้วก็นอนฝันคิดมากไปนอนฝันหรือเปล่า ก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะดังนั้นนะมันไม่มีอะไรเลขนะไม่มีอะไรแน่นอนก็มันอยู่ในลูกกลมๆนะคะไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนหรือว่าเลขอะมันจะออกตัวไหนเปิดลูกกลมๆมาเปิดลูกบอลมาอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะแต่นะคะอย่างน้อยๆเราก็มีความหวังเนาะ เลขนี้นะคะ8228เนี่ยจ๋าก็ว่า ถ้าหากว่าออก8228 FC อ่ะได้โชคนะจ๋าก็ดีใจด้วยนะคะ ในความคิดของจ๋านะคะถ้านะแต่ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะณตรงเนี้ยตรงต้นสำสาต้นเนี้ยใช่ไหม ให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวหันหลังให้เพื่อนๆดูก่อน นะคะดังนั้นนะจ๋าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะคือว่าถ้านะ ถ้าหากว่าได้โชคนะคะก็ จะมาเลี้ยงนะคะจะมาเลี้ยง เจ้าที่ก็น่าจะเป็นผู้หญิงแหละเพราะว่าเมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงแล้วไม่เคยฝันตรงนี้เลยนะตรงนี้นะคะจะเป็นศาลนะไม่ใช่ต้นสำสาใหญ่นะดูอายุนะคะดูความ กิ่งก้านสาขาของเขานะคะ ถ้ามีโชคนะคะขอให้ได้เยอะๆเลยแล้วกันนะคะแต่ถ้าจะฟันเนาะจะไม่ฟันหรอกจะอาจจะแบบว่าลุ้น แบบว่าอัดหนักๆแล้วกันนะคะลุ้นโชคหนักๆไปแล้วกันนะคะสำหรับงวดนี้ยังไงนะคะจ๋าก็อยากให้ FC ทุกท่านได้โชคนะคะ ก็ถ้าได้โชคแล้วก็ทำบุญแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะ จ๋าก็ขอบคุณเนาะที่ให้กำลังใจจ๋ามานะคะถ้าได้แนวทางยังไงมานะจ๋าจะรีบลงให้ไม่ว่าใครจะขอเลข แนวทางจากเจ้าไหนหรือสำนักไหนหรือท่านไหนนะคะถ้ามีแนวทางจ๋าจะลงให้ละกันนะคะแต่ยังไงนะคลิปนี้นะคะก็เอาไปลุ้นก่อนหางเดียวนะคะเน้นได้ก็เน้นเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ามันไม่ใช่เลขดังนะไม่ใช่เลขดังเลขนี้ไม่ใช่เลขดังแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นค่อนข้างเยอะนะสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอแบบว่าแรงใจกำลังใจนะคะทุกท่านเลยให้กำลังใจจ๋าเนาะในการทำคลิปต่อไปก็จ๋าจะพัฒนานะคะใครที่ติชมมาก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ดูคลิปของจ๋าแล้วก็ ขอบคุณสำหรับคำชมนะ สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะแล้วก็ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าใครนะคะถ้าใครอยากมาหานะคะก็เดี๋ยวรอโควิดซานะมาเที่ยวได้ที่บ้านจ๋านะคะ ถ้าใครผ่านนะน่าจะเห็นนะคะว่าป้ายวังล่องเนี้ยจะอยู่หน้าบ้านจ๋าเลยนะ บ้านหลังไม่ใหญ่นะคะก็เป็นแบบธรรมดาธรรมชาตินะคะยังไงนะก็ขอบคุณนะคะขอให้โชคดีในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะเลขนี้ก็จัดลอตเตอรี่ไว้นิดๆหน่อยๆนะคะเอาไว้ลุ้นนะแต่ บอกเจ้าที่แล้วนะคะมาในคลิปนี้เลยบอกเจ้าที่นะคะถ้าได้โชคนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเลี้ยงนะคะ เหล้าไหไก่ตัวละกันนะคะสุดท้ายนี้ขอ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ